เฮฮาหน้ากองค่ะ แน่นอนบรรยากาศแบบนี้ที่เรามาอยู่เราไม่ได้พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่สวนสนุกเพื่อที่จะมาแบบเล่นเครื่องลงเครื่องเล่นเขาจะมีการถ่าย เอ็ม วี เพลงใหม่ของหนุ่มๆ New Country เป็นการรวมก๊วนรวมแก๊งของฝ่ายหญิงแล้วก็ฝ่ายชาย มารวมกับเพลงใหม่ ชื่อเพลงแตรตึงน้องๆเนี่ยข้างในเนี่ยจะมีความพร้อมเป็นแค่ไหนถ้าพร้อมแล้วตามผมมาเลยครับ เราไปเห็นมีแบบว่าบางส่วนเนี่ยก็คือมีการถ่ายโปสเตอร์อยู่นะคะไม่รู้ว่าน้องๆอยู่ไหนจริงๆคุณผู้ชมค่ะ อยู่ตรงไหนอะ ไหนวะเขาถ่ายนี้จริงป่ะคะเรียกเถอะ <laughs> เรียกหน่อยสวัสดีค่ะสวัสดีครับอ้าว วงคุณเหลือแค่นี้แล้วเหรอ
ใช่ครับเหลือสามคน
ตอนนี้ครับ
เหลือเราที่อยู่ยังอยู่ไม่ได้อยู่
มันเซอร์ไพรส์เพื่อนๆเลยเพิ่งกลับลงเครื่องมาเลยอ่ะ
เปล่ากลัวออกจากวงจริง <laughs> เพลงนี้เนี่ยแตรตึง
กองกองแตกครับผมอ่าใช่
เรียกว่ามีที่มามาจากเวลาอากอตเดินขึ้นเวทีอะไรอย่างเงี้ยเวลาเดินขึ้นเวทีมันก็เมื่อยขาปวดตัวอะไรอย่างเงี้ยฮะมันก็เลยออกมาเป็นแตตึงครับขาจะมีตึงแขนจะมีตึงหัวจะมีตึงหูจะมีตึง
แตรตะตึงแตะตึงแตะตึงแตรตะตึงแตะตึงแตะตึง
ใช่เลยเอาเป็นว่าเราเป็นคอนเซปต์แบบ รวมหกคนเป็นคาราวานมอบความสุขให้กับแฟนๆอย่างนี้ดีกว่าใช่
นี่ก็มีถ่ายถ่ายภาพนิ่งไปครับผมเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ภาพนิ่งไปแล้ว
เค วี เหรอ
เค วี ยิ่งใหญ่อลังการมากครับวันนี้ก็ที่อลังการมากกว่าก็คือเวลาการถ่ายครับผมวันนี้เหมือนวางคิวไว้ประมาณเสร็จประมาณนะประมาณตีสี่ตีห้า
พี่เห็นแล้วเบรกดาวพี่ก็เลยมาตั้งแต่ฟ้าสางซะเลย
พี่ก็จะกลับพร้อมกันใช่ไหมฮะ
ไม่หรอกค่ะ อยู่ทำอะไร
นี้กว่า สามพัน ชีวิตนะครับแดนเซอร์
สามพันชีวิตจะมาที่นี่ สามพันเอามาทำอะไรอ่ะ
ไม่ครับวันนี้แดนเซอร์เราเยอะจริงๆฮะเพราะว่าปกติเราเราจะไม่มีแดนเซอร์เนาะเราไม่เคยมีแดนเซอร์เลยเต้นกันเองเลย
เพราะเราหนอเรามี
ไม่นับดิมันอันนี้เป็นแดนเซอร์
ก่อนตีกันก่อนตีกันให้เสร็จก่อนตีเลยตีเลย
ตึงตึงตะตะละตะตึงตึงตะตะละตะตึงตึงตะตะละตะตึง ประมาณนี้ประมาณนี้ฮะเอาเอาตึงเหรอ อันนี้เหรอนี่เหรอ ประมาณนี้
One two three ขาจะไม่ตึงแขนจะไม่ตึง
หัวจะไม่ตึงไม่หูจะไม่ตึงไม่ขาจะไม่ตึงแขนจะไม่ตึงหัวจะไม่ตึงตะตะตึงตึงตะตะตะตึงตึงตะตะตะตึงตึงตะตะตะตึงตึง
จริงๆแล้วนี่คนที่เราฝึกกันมาหกคนนะครับใช่มีผู้หญิงสองคน
ตอนนี้เหลือ
ก็หกคนครับเพื่อนยังไม่ไปไหน
มาซีมาก็ต้องทำมาแหละ
ตึงตะตะตะตึงตึงตะตะตะตึง
ตึงตะตะตะตึงตึงตะตะตึงตึงตะตะตะตึง
ทำไมเสียงหนูหอบ
เออร้อนค่ะพี่มันแบบมันยมอ่ะ <laughs> มันยมคืออากาศร้อนมาก
อย่างนี้กิ๊กก็มา
แล้วโหเต้นเบามาก ไม่ไม่เบื่อค่ะทำงานด้วยกันสนุกมาก จริงๆไม่เคยมีวันไหนเบื่อเลย
เราก็แบบว่าสนิทกันทุกคนค่ะเพราะว่าแบบ ประกวดมาด้วยกันแล้วก็อยู่กันมาตั้งกี่ปีตั้งแต่หก ตั้งแต่หกสามอ่ะ
ให้น้องๆไปถ่ายโปสโปสเตอร์แล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเก็บภาพในกองกันคุณผู้ชมค่ะว่าบรรยากาศจะสนุกแค่ไหนเพราะว่าเพลงนี้มันม่วนมาก ตอนนี้เป็นเวลาประมาณตีสองครึ่งคุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าเป็นกองที่ถ่ายกันทรหดมากๆอึ้งสิพอขาดเวลาไปอึ้งสิ
ครับก็เต้นกันเต็มที่มากๆครับดูจาก
ส
ภาพแต่ละคน
อากอนเนี่ยตั้งใจอยากจะให้พวกเรารวมตัวกันในเพลงนี้ใช่เพื่อให้ทุกคนแบบว่าได้รู้ว่าพวกเรานี่มีหกคนอะไรครับเนี่ยยัดเข้ามาในรูจมูกเลยไหม
ก็วันนี้ก็ ยังไหวอยู่ฮะ
เมื่อกี้พื้นรองเท้าเปิดค่ะก็เลยแบบว่าโอ้โหทรยศ มันทรหด
ฝากเพลงหน่อยลูก
ก็ฝาก เอ็ม วี เพลงแตร๊ดตึงของพวกเราด้วยนะครับก็พวกเราเต็มที่กันมากๆตั้งใจกันมากๆครับแล้วก็หวังว่าแฟนๆน่าจะชอบครับ
ใครที่ขาขาตึงหรือว่าแขนตึงก็ฟังเพลงนี้หายตึงแน่นอนนะครับผม
เพลงนี้ก็เราทำให้เอาไว้เปิดในร้านนวดค่ะเจาะกลุ่มลูกค้าไปเลย
แต่ตึงตึงแต่แต่แต่ตึงเฮ้ตึงแต่แต่แต่ตึงไปตึงแต่แต่แต่ตึงตึงตึง